สวัสดีครับ ผมแบงค์พิรพัฒน์พรหมาสนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการใช้และการดูแลรักษาตัวดิจิตอลไฮเกจกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าไฮเกจคือเครื่องมือวัดขนาดที่มีราคาค่อนข้างสูง ดังนั้นการใช้งานและการดูแลรักษาที่ถูกต้องเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการใช้และการดูแลรักษา เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้งานกันนะครับ ไฮเกจที่นำมาสาธิตในคอนเทนต์นี้ เราจะใช้ดิจิตอลไฮเกจของแบรนด์มิตูโตโย ขนาด 0-300 มิลลิเมตร โดยภายในกล่องจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องมือ คู่มือการใช้งาน แบตเตอรี่ ปากวัด และแคลมป์จับยึด อันดับแรกเริ่มจากการทำความสะอาดเครื่องมือก่อนใช้งานทุกครั้ง ถึงแม้จะเป็นสินค้าใหม่แกะกล่อง ก็ต้องทำความสะอาดก่อนใช้งาน สินค้าที่มาจากโรงงานเนี่ยจะมีการเคลือบน้ำมันกันสนิมมาด้วย เริ่มจากการใช้ผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชู่ และน้ำยาแอลกอฮอล์ ในการทำความสะอาด ให้ทำความสะอาดบริเวณโครงสร้างเครื่องมือที่เสา บริเวณฐาน และปากวัด ลำดับต่อไปเป็นการตรวจสอบสภาพเครื่องมือก่อนการใช้งาน 1. ตรวจสอบสภาพปากวัดต้องไม่มีรอยแตกบิ่น ตรวจสอบความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ต้องไม่ฝืดหรือติดขัด ตรวจสอบการทำงานของแคมล็อก เมื่อเราทำการล็อกแล้วจะหมุนขยับไม่ได้ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของทางผู้ผลิตให้มาจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด SR44 วิธีการใส่ก็คือเราจะเปิดฝาตัวไฮเกจออกมานะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป แล้วก็ปิดฝา จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้ ให้เรากด Preset แล้วหน้าจอตัวไฮเกจจะเป็น0เรามาทำความรู้จักกับปุ่มกดกันนะครับ ปุ่มแรกปุ่ม on off ใช้สำหรับเปิดและปิดเครื่อง ปุ่มที่ 2 ปุ่ม Zero กับ ABS ใช้ในการเปลี่ยนโหมดการวัด ปุ่มที่ 3 ปุ่ม Preset ใช้ในการเซตค่าเริ่มต้น ปุ่มที่ 4 ปุ่ม Hold และ Data ใช้ในการหยุดค่าและส่งค่าออก ปุ่มที่ 5 ปุ่มบวกลบ ใช้ในการเปลี่ยนสัญลักษณ์หน้าตัวเลขเป็นบวกหรือลบ และปุ่มสุดท้ายใช้ในการเปลี่ยนหน่วยนิ้วหรือหน่วยมิล โหมด ABS คือการเซตค่าให้จุดเริ่มต้นเป็น0โดยให้เรากดปุ่ม Preset 2 ครั้ง โหมดนี้เหมาะสำหรับการวัดขนาดของชิ้นงานทั่วไป โหมด INC คือโหมดสำหรับการวัดงานแบบเปรียบเทียบ โดยให้เรากดปุ่ม Zero หน้าจอจะขึ้นสัญลักษณ์ INC ใช้วัดเทียบชิ้นงาน 2 ชิ้นที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เพื่อเปรียบเทียบขนาดงาน ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำความสะอาดและดูแลรักษาหลังการใช้งาน ให้เราใช้ผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชู่กับน้ำยาแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดสิ่งสกปรก โดยเฉพาะเครื่องมือที่อยู่ในไลน์การผลิต จะมีฝุ่นและคราบน้ำมันสะสมตามร่องเฟือง ให้เราใช้แปรงขนอ่อนปัดเอาฝุ่นออก เพื่อไม่ให้สะสมภายในเครื่อง ส่วนฐานด้านล่างทาเคลือบด้วยวัสลีน แล้ววางรองบนแผ่นพลาสติก หลีกเลี่ยงการจัดเก็บที่อุณหภูมิและความชื้นสูง เพียงเท่านี้เครื่องมือที่เราใช้ก็จะอยู่กับเราไปอีกนาน หวังว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ใช้งาน แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ